โอ้เต้า มากล้วยมากล้วยมากล้วย อ๋อเต้า เอามาฝากแม่ป้าได้นี่ได้มากล้วย เอื้อยเอื้อยแม่ป้าเอามาฝากแม่ป้า กล้วย
กล้วยป่าบ่
กล้วยป่าบ่หรือกล้วย
กล้วยบ้าน
กล้วยบ้านโอ้
เหี่ยว
กล้วยบ้านของอีป้ามักครับ ป้าเต้าพี่น้อง โอ้กล้วย แต่แซ่บแต่แซ่บของอีป้ามักจำได้นี่ได้ ป้าขึ้นมาเลย ให้น้ำ ป้าได้กินมะกล้วยแล้วมัน ชิมมาก่อน ชิมมาก่อนชิมมาก่อน แซ่บบ่
ก่อนปลา
อืมอร่อยมาก ของอีป้ามัก กล้วยพี่น้องเอ้ยมะกล้วยยังนี่ มะกล้วยเงาบ่
กล้วยหอมบ่กล้วยน้อยกล้วยหอม
กล้วยหอม มะกล้วยหอม โอ้ย ลิงพ่อมะกล้วยแล้วบาด